เลยนะครับ ว่าวงเงินที่ค้างอยู่สมมุติว่าเป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับ มันจะเจอเบี้ยปรับนะครับ
เออ
เยอะ
ใช่
อ่าอ่า
มากๆเลยอัตราดอกเบี้ยปาเข้าไป
ครับ
สุดท้ายเนี่ยสมมุติจะรีไฟแนนซ์เนี่ยคุณจะคืนหนี้
ครับ
ดอกเบี้ยค้างชำระให้เขาด้วยหรือเปล่า
เออ
<laughs> เป็นต้นบวกดอก หรือจะคืนเฉพาะต้น
เออ
<laughs> แล้วไอ้ตัวดอกค้างเนี่ยไปเคลียร์กันนู่นนี่ไปคือมันไม่มีมาตรการเนี่ยออกมาครับ
ครับ
คือจริงๆผมอ่านดูจากรายละเอียดมาตรการเนี้ย
เออ
ผมก็เห็นว่าเขาต้องการเอา มันสามารถทำได้คือจากหนี้ดีปกติก่อน
ครับจากหนี้ดี
อืม
แต่ว่าไอ้หนี้ดีปกติก่อนเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องทำอย่างนี้
เท่านั้น อืม
เออ
ซึ่งผมก็ยังแปลกใจอยู่กับอันที่สองประเด็นคือว่าเฮ้ยมันมีหนี้เรือพ่วงเยอะเลย
ครับ
ครับ
อืม
จะทำยังไง มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากเราก็ไม่รู้นะว่าเขาคงไม่มโนนะเขาคงแบบศึกษาวิเคราะห์อย่างดี
อืม อืม
เราก็ต้องรอลุ้นดูว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
อันนี้ผมอยากจะฝากว่า เฮ้ยเวลาจะจัดการเรื่องมาตรการพวกนี้ มันต้องแยกกลุ่มหนี้ให้ชัดๆก่อน
ครับ
แล้วก็หามาตรการไป
เออ
service ในแต่ละกลุ่ม
ใช่ใช่แต่ละ
อืม
ครับ
กลุ่มมันไม่เหมือนกัน
อืม
คือถ้าสิ่งที่กำลังทำอยู่มันเป็นหนึ่งกลุ่มแต่เราไม่รู้ตัวเลข
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นประมาณสัก
ครับ
5% 10% เนี่ย เรากำลังพูดถึงกองหนี้มือมาที่
ครับ
อีก 8-90% เรายังหามาตรการไม่ออกเลย
อืม
อืม
อ่าใช่
มันก็จะย้อนกลับมาคำถามพี่บ๊วยครั้งแรกว่าเอ้ยกองหนี้พวกนี้มันน่ากลัวแล้วมันจะทำยังไง
ใช่ ใช่ อือฮะ
นะครับเพราะถ้าเราไม่พูดถึงหนี้มีปัญหา ไม่พูดถึงหนี้เริ่มติดขัด
อืม
มันก็ไม่น่าจะใช่
อืม
character ภาระหนี้ ลักษณะของลูกหนี้ในยามนี้นะ
อือฮึครับ
เพราะยามนี้คือ2ปีกว่า3ปีเนี่ยรายได้มันตก
ใช่
โควิดมันมาน้ำมันแพงทุกอย่างแย่หมด
ใช่ ครับ เออ
แต่ว่าเรากำลังพูดถึงกลุ่มหนี้ดีซึ่งมีหนี้บ้านแล้วเหลือก็เหลือเยอะหลักประกันท่วม
อือฮะ เออ เออ
เหลือเหลือ <laughs> มีเหลือเหลือ
ครับ
หลักประกันท่วม
<laughs>
บัตรเครดิตมีอยู่แต่ว่าดอกเบี้ยแพงแต่ไม่อยาก
เออ
ยังไม่เสียนะ
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยสเปคอย่างเงี้ยมีมากน้อย
ครับ อืม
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 ครับถ้ามีส่วนน้อยเนี่ยเราก็อยากจะชวนให้คิดถึงหนี้ส่วนใหญ่
ใช่ใช่
หนี้ที่มี หนี้รายย่อยเยอะๆหลายประเภทแล้วก็ปรับโครงสร้างอยู่
อืม
แล้วก็ผ่อนอยู่
อืม
เฮ้ยกลุ่มนี้
อืม
ยังไงอย่าให้ตกหน้าผาได้ไหม
ครับ
อ่า อ่าฮะ
จะทำยังไงที่จะประคองก่อนเพราะว่าก็โควิดอ่ะอาจารย์อารักษ์ก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
200,000 กว่าล้านมันไม่ได้เกิดจากที่เขาอยากทำนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้กลุ่มอย่างเงี้ยจะปล่อยเขาตกหน้าผาเหรอ
อืม
อ่าฮะ ครับ
นะครับกับอันที่สองที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงว่าเฮ้ยเขาตกหน้าผาไปแล้วไง
อ่าฮะ
แต่ตกเพราะไอ้โควิดนี่ไง
ครับ
อืม อืม
ตกไปถึงไหนอะตกไปถึงฟ้องแล้ว ยื่นฟ้องแล้วคาศาลอยู่ตั้งหลายแสนคดี
อืม อืม อ่าฮะ
นะไปอยู่ที่กรมบังคับคดีอีกเป็นหลายแสนคดี
อืม
เนี่ยทำไมไม่เอากลุ่มนี้ขึ้นมาช่วยบ้าง
อ่า
อย่างน้อยก็ยืดเวลาให้เขาหายใจซะก่อน
อืม
ครับใช่
ดีไหมอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันถึงเวลาที่อาจจะต้องทำโรดแมพแก้หนี้จริงๆจังๆสักที
ใช่
อย่ามาพูดเป็นส่วนๆเป็น
ก็
เป็น
ครับ
เสี้ยว
ส่วนๆอืม
เออ
ๆแล้วมันจะถูกมองว่าโอ้โหมาตรการออกมาแล้วแรงดีมาตรการรวมหนี้ฟังดูดีแต่ดอกจัน3ดอกเลยนะนี่
ฮะ อืม อ่าเออมีตลอดซึ่งพวกเราก็พูดมาตลอดเออ
ครับ อืม
ครับแต่ว่ามันก็ไม่เคยลบออกเลย
อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับมาตรการนี้เนี่ยนะครับใช้ได้เฉพาะสถาบันการเงินกับ
ฮะ อืม
องค์กรที่กำกับดูแลโดยแบงก์ชาติเท่านั้นนะครับ
ครับอืม
นอกเหนือจากนั้นไม่รู้
ซึ่งมี non-bank จำนวนมากนะ non-bank จำนวนมากที่ไม่ได้อยู่
เออ
under นะ
ครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะสินเชื่อบุคคล
อืม
ครับ
บัตรกดเงินสดบัตรอะไรพวกนี้
บัตรเงินสดครับ
อ่า
non-bank
รวม
ครับ
เยอะ
ไม่ได้
เออ
แล้วหนี้ครัวเรือนส่วนใหญ่ติดไอ้พันเนี้ยเยอะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดว่าวันนี้ต้องยอมรับมาคลี่ดีกว่าไหม
แล้วมันกู้ง่ายครับ
นะเอากองมาหือมา
ครับ
14.5 ล้านล้านเนี่ย
ครับ
มาแยกกองก่อนเลยดีกว่าไหม
อืม
อืม ผมว่าไอ้
ซึ่งเขามีตัวเลขอยู่แล้วนะ
ใช่
ครับ
มีตัวเลขอยู่แล้วผมเนี่ยจึงบอกว่า
ใช่
พอกลับมาที่3กลุ่มแรกที่มาสักครู่ผมพูดหนึ่งคือกลุ่มดี
ครับ อืม
ปกติ ไอเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงนะ
อืม ฮะ
ยังไม่ควรจะรีบทำด้วยซ้ำเขายังดีปกติอยู่
อืม
ครับ อืม
กับกลุ่มที่3คือตกหน้าผาไปแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะให้เวลาหายใจเขาสักปี2ปี
ครับใช่
อย่าเพิ่งไปเดินหน้าเดินคดีอย่าเพิ่งไปยึดบ้านเขาอย่าเพิ่งไปยึดทรัพย์สินเขานะชะลอการใช้กฎหมายบังคับเขาไปก่อนได้ไหม
เออ เออฮะ อืม ฮะ
แต่กลุ่มที่ควรจะโฟกัสวันนี้นะ คือกลุ่ม2ลูกผีลูกคน
อืม ครับ เออลูกผีลูกคนอย่าให้เขาเป็นลูกผียังให้เป็นต้องรักษาความเป็นลูกคนเอาไว้ให้ถึงที่สุดเออ
คือถ้าคุณจะดีมากเลยคุณเจ๋งมากเลยคุณต้องทำให้กลุ่ม2ลูกผีลูกคนกลับมาเป็นกลุ่ม1ให้ได้
ครับ ครับ
หรือถ้าเขาเป็นกลุ่ม1ไม่ได้เขาสุดวิสัยตกไปอยู่กลุ่ม3ก็ต้องตกแบบช้าที่สุดแหละ
อืม อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ในการ
เออ เออ
จัดการหนี้ครัวเรือนที่ท่านนายกลุงตู่เนี่ยพูดมาตลอด
ใช่ ใช่
นะครับไอ้ของใหม่เนี่ยประเภทโอ้โหเร่งปล่อยเร่งรัดเขามาขอสินเชื่อธุรกิจแล้วผลักไปเป็นสินเชื่อบุคคลหมดเนี่ยต้องหยุด
ฮะ อืม อืมอืม
อ่าใช่ครับ
ก่อนหยุดแค่เรียกหยุดไหลเข้าก่อนนะ
ฮะ ครับ อืม
ส่วนปัญหาที่อยู่ 14.5 ล้านในวันนี้ควรจะแบ่งอย่างน้อยๆ3กองหรือมันจะเป็นสัก
อืม อืม
8กอง10กองก็ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วก็แยกหลักว่า ปกติก็อยากให้เขาตกมาเป็นกลุ่ม2ไอ้กลุ่ม 2เนี่ยดันกลับไปให้กลุ่ม1เยอะที่สุด
อืม อืม อ่า
แล้วก็
ครับ
ถ้าไม่ได้จริงก็ไปอยู่กลุ่ม 3แต่กลุ่มเดินไปให้ช้าที่สุด
อ่าฮะ ครับ
ส่วนกลุ่ม3ก็คือชะลอการดำเนินคดีการฟ้องร้อง
อืม อืม
ถ้าจะให้ดีที่สุดนะพี่บัวกับอาจารย์อารักษ์จำได้ไหม
ฮะ
เราอยากให้คุณกล้าตั้ง AMC ดึงออกมาเลย
ใช่ใช่
ครับ
เพราะคุณจะได้
ใช่
ลดหนี้บ้างเจรจาบ้างตัดคำว่า moral hazard ที่เมื่อกี้อาจารย์อารักษ์
ครับ อืม
<chuckles>
หลุดปากมาอีกแล้ว
ครับ
อืม
<chuckles>
อืม
ไอ้คำนี้มันแย่นะ
ครับ
ครับ
มันมาที่ไรมันทำให้ทุกคนไม่กล้าทำอะไรเลยนะ
จบหมดครับ
เออแล้ว
ลิเกเลิก
มันฆ่าคนมันฆ่าคนตายทั้งเป็นนะตอนนี้ผมว่า
ครับ
คนที่ติดบ่วงหนี้แล้วปลดบ่วงหนี้ไม่ออกก็เพราะไอ้คำนี้แหละไอ้
ครับ
moral hazard เนี่ย
อืมอืม
วันนี้เครดิตบูโรมากระชากหน้ากากคำว่า
อ่าฮะ ครับ
moral hazard ชัดเจนมากแล้ว
อืม
ครับ
คือเขากระชากให้เห็นเลยว่ามันตกมาเป็นแสนแสนรายเป็น
อืม
ครับ
อืม
โอ้โหหลายแสนล้านเลย
ฮะ
ไม่มีใครอยาก moral hazard ตัวเองเลย
ถูก
ครับ
เพราะอะไรเพราะเครดิตมันเสียทั้งชีวิต
ใช่
เครดิตเสียใช่ใช่
เออ เออ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ใครหนอมันจะบอกแบบเฮ้ยกูยอมเป็นหนี้เสียเพื่อมาใช้สิทธิ์รวมหนี้ใช้สิทธิ์
อืม
เออ
DR Bridge มันไม่มีแล้ว
อ๋อ
ครับ
เพราะประวัติมันเสียนี่ยุคนี้มันเสียทั้งชีวิตเลยนะ
ใช่ครับใช่แล้วกว่าจะแก้ได้โอ้โห
เออมันกลายเป็นแผลเป็นไปทั้งชีวิตเออ
ถูกครับถูกถูก
ครับ
ฮะฮะ
อ้าววันนี้ไหนๆอีกในหนึ่งเครดิตบูโรบอกว่า
ครับ อืม
ถ้าพูดถึงหนี้ธุรกิจ
อืม
นะครับเป็นหนี้เสียอยู่ 280,000 ธุรกิจ
ครับ
ว้าวครับ
ตัวเลขอาจารย์อารักษ์มีอยู่ในมือช่วย
เออฮะ
ครับ
เออ
280,000 ธุรกิจเยอะไหมพี่บ๊วยอาจารย์นะ
เยอะไหมเยอะมาก
เยอะมาก ครับ
เยอะเท่าไหร่รู้ไหมฮะ จดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์
ก็ครึ่งหนึ่ง นะฮะ
800,000 กว่ากิจการ
ใช่ใช่เยอะ
เออ
เต็มที่บ้านเรามีเท่านี้นะ
หนึ่งในสี่ ครับ
นิติบุคคลนะ
อืม
800,000 กว่า Active เอาจริงๆ Active หมายความว่ายังอยู่หรือตัดรายใหญ่ออก
ฮะ ครับ
ตัดพวก non active คือ3ปีไม่ยื่นงบ
อืม
จะอยู่ประมาณ 600,000 กว่า
อืม
โอ้หนึ่งในสามเลย
ไอ้นี่มัน1 ใน 3แล้ว
เออฮะเออ
ครับ
พี่ว่าเยอะไหมล่ะครับ
เยอะเยอะเยอะมาก
เห็นไหม อย่าล้อเล่นนะไม่มีคำว่า
อ่าฮะ ครับ
moral hazard แล้วเพราะอะไร
อืม
อืม
ไม่มีธุรกิจคนไหนอยากให้ตัวเองติดบูโรแบบนี้
Blacklist <chuckles>
อืม ครับ
มันตลอดชีวิตธุรกิจเขาตลอดชีวิตการทำธุรกิจเลย
อืม
พี่
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องร้องเสียงดังๆว่า
ครับ อืม
อย่ามาพูดคำนี้เลยใครพูดคำนี้เชิญออกจากห้องไปก่อน
ครับ
อืม
เออ
แล้วก็มาแยกกองหนี้วางแผนจัดการหนี้เป็นกองกอง
อ่าฮะ ครับ
เงื่อนไขรายละเอียดมาตรการแต่ละกองหนี้ไม่เหมือนกันครับอย่าใช้ยาพาราเซตามอลจัดการ
ใช่ อืม
ครับ
อ่าฮะ